สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเราชาวฟิตเนส Janya Sports Club
ผมโค้ชปุ๊ ผมโค้ชโอมครับ
ดิฉันโค้ชปอค่ะ
และผมโค้ชท็อปครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมการออกกำลังกายมัดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ มีทั้งหมด สี่ ท่า ท่าหนึ่งเล่นอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับผม มาท่าที่หนึ่งนะครับ squat นะครับ squat นะครับ แยกขาเสมอไหล่นะครับ พลิกสะโพกมาด้านหลังนะครับ โอเค จุดสังเกตอย่างที่บอกนะครับ เวลาเล่น squat พยายามดันสะโพกมาด้านหลังนะครับ เข่ามาด้านหน้าเล็กน้อยหรือไม่เลยปลายเท้านั่นเองนะครับ basic เลย ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แข็งแรงก็สามารถเพิ่มน้ำหนักโดยการถือ weight หรือดัมเบลได้นะครับ ส่วนคนที่บ้านไม่มี น้ำหนัก weight ก็สามารถใช้ขวดน้ำได้นะครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเหมือนที่บอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเน้นไปที่กล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ต้นขาด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ท่าแรกนะครับ ต่อไปท่าที่สองเลยนะครับ ท่าที่สองคือ side lunge นะครับ เราจะเล่น สิบห้า สิบสองคู่นะครับ ไปกับนับหนึ่งนะครับ ซ้ายและขวานะครับ โอเค พร้อมแล้วไปเลยครับ side lunge นะครับ ลักษณะของ side lunge นะครับ เป็นการผลัก ขาออกด้านข้าง พร้อมกับดันสะโพกไปด้านหลังนะครับ เข่าเนี่ยตั้งขนานกับพื้นฉาก สังเกตว่า movement ในการสไลด์ตัว ขาหนึ่งจะเหยียดตรงขาหนึ่งจะตั้งฉากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา จะนำไปเล่นเองในขณะที่เรายังไม่แข็งแรง พยายามเซตท่าข้างละ สิบห้า ครั้งนะครับ สังเกตว่าเวลาดันสะโพกไปด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกพยายามขาเหยียดตรงต้นขาด้านหน้า รับน้ำหนักนะครับ ออกแรงผลักตัวกลับถ่ายน้ำหนักไปที่สะโพกกดลงนะครับ สิบสอง คู่หรือ สิบห้า คู่นะครับ ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคนที่ทำอยู่นะครับ หรือว่าคนทางบ้านอยากจะเอาไปออกกำลังกายตามวิดีโอนี้นะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปท่าที่สามนะครับ ท่าที่สามใช้เบาะหรือนอนราบกับพื้น ถ้าเราไม่มีเบาะเราก็สามารถใช้ฟลอร์ที่ออกกำลังกายได้เลยนะครับ ท่านี้คือ hip up นั่นเองครับ พยายาม ดันตัวขึ้นมาจากพื้นนะครับ โดยการเด้งตัวขึ้นมา ดันสะโพกนะครับ แล้วก็ขมิบก้นหนึ่งครั้ง แล้วก็ผ่อนดาวลง สังเกตว่าเวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าขณะที่ทำนะครับ พยายามดันสะโพกขึ้นมาพร้อมกับ ขมิบสะโพกณขณะที่ถึงจุดสูงสุดนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเหมือนกัน ท่านี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราแข็งแรงมากขึ้น สามารถโหลดน้ำหนักโดยการนำแผ่นเวทมาวางไว้บริเวณ หน้าท้องนะครับ หรือช่วง หน้าขาเพื่อโหลดน้ำหนักนะครับ เพื่อให้เกิดแรงต้านมากขึ้นนั่นเองนะครับ ท่านี้สาวๆส่วนใหญ่จะชอบออกกำลังกายกันนะครับ เป็นการ ปั้นสะโพกนะครับ หรือเพิ่มความกระชับกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ โอเคครับผม ท่าที่สามเสร็จไปแล้วนะครับ สิบห้า ครั้ง ต่อไปท่าที่สี่นะครับ โอเค ท่าที่สี่เริ่มเลยนะครับผม สิบห้า เหมือนกันนะครับ พยายามดันสะโพก สังเกตจากการเซตตัวนะครับ ตั้งเข่าฉากนะครับ ดันส้นเท้าขึ้นด้านบนนะครับ พยายามเกร็งหน้าท้องหลังไม่แอ่นจนเกินไปครับ รู้สึกว่าเวลาที่ถีบแค่รู้สึกตึงกล้ามเนื้อสะโพกด้านบนหรือด้านหลังนะครับ แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องถีบเยอะจนรู้สึกว่าเจ็บหลังล่างนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งพยายาม ทำให้ครบแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับผม สิบห้า ครั้งครบนะครับ อย่างที่บอกครับโปรแกรม นะครับ นี้ สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อสะโพกนะครับ เมื่อกี้มีทั้งหมด สี่ ท่า ท่าหนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทำต่อเนื่องเรียกว่า หนึ่ง เซตนะครับ ฝากติดตามพวกเราชาวฟิตเนส Janya Sports Club ได้ที่ช่องทาง
เว็บไซต์ครับ Janya Sports Club ครับ
เพจ Facebook YouTube ค่ะ
และ IG Instagram ครับ หาก
หากคุณกล้าเปลี่ยนแปลง Janya Sports Club จะเปลี่ยนคุณ